ถูกดังจะพูดเซรา ว่ามันทำให้วิญญาณดีขึ้นจริง เขาเปลี่ยนแปลงไปเซรา ตรงในทุกข้อที่เธอเคยได้กล่าว นั้นยืนยันว่าควรให้โอกาสหนสองที่เราไม่ควรซ้ำไม่กลับไปมอง
สิ่งที่เธอคิดนั้นไม่ง่ายได้ เมื่อบางเรื่องไร้คำตอบเขียนไว้
ไม่แฟร์เลยเซรา ระวังชาลีอย่าใจร้อนไป ไม่เคยคิดไหมเซรา ถึงใครสักคนเขาวางไว้ก็ใช่ว่า ไม่มีทางแก้ไขและกลับใจทัน เปลี่ยนตัวเองให้พ้นไฟแห่งโลกัน
มันใจเธอวังดังที่พูดอยู่ แต่มีมากมายที่เธอไม่รู้
พูดอะไรกันกับแค่อิการีโดนปี้เพื่อเมายาจนตายคาที่ ทั่วปักนรกจมด้วยแท่งแห่งโลกีจะพูดถึงมันทำไมงงเอาสิ้นดี คดีบาปแค่นี้พอสิ่งคำและจะถามต่อ ไม่ลืมใช่ไหมนรกคือนิรันดร์ครั้งเดียวพอชีวิตมันแล้วเดือนหนึ่งค่อยพบกัน พูดได้เลยทนเกือบไม่ไหว
อาดัม
รอคอยจากวันล้างให้ชิบหาย
เดี๋ยว
เชี่ย
นี่กล่าวเรื่องใดกันขอฉันเคลียร์สักหน่อยจะลงไปคราวิญญาณที่จุกทน
นี่เธอไม่รู้ ดูท่าว่าความใกล้แตกแล้วมันยังไง
เซราพูดสิว่าไม่รู้มาก่อน
เธอเติบใหญ่ขึ้นทุกวันและแบกเรื่องเป็นร้อยพัน
ไม่
เธอต้องรับฟังและตัดสินเรื่องยากที่ประดัง ต้องการจะปกป้องเธอเจ็บปวดกับสิ่งที่เจอ ยอมทนทำที่สมควร
คงคิดว่าฉันจะชื่นชมเธอเปล่า ไม่ต้องการอย่ามาทำเป็นห่วงฉัน ไม่ต้องคุ้มกันแบบเด็กเล็กๆ ที่เราพูดเรื่องความดีแสงจำทั้งนั้นคิดว่าฉันโง่งันจะไม่ทันที่จะป้อนและลวงหลอกกรอกศีลธรรมที่พูดนี่แม่งเหมือนฉันทุกคำ หากว่านรกมีรักสวรรค์ก็โกหกแล้วนะ หากแม้พวกเทพจะทำตามใจและครอบครองท้องฟ้า กฎเกณฑ์ศีลธรรมอันใดหากไม่ทำเหมือนที่พูดไว้เพื่อมุ่งร้ายทำลายผู้ทุกข์ทนและฆ่าเขาอีกครั้ง มีคนเตือนห้ามไปเชื่อพวกเทพเลย
เธอหรอ
เล่าสิเออ ไปกันเถอะ ไม่ จงเป็นจริงไม่เห็นหรือไร พวกเขาตะเบงเสียงจกเจียงจะเป็นจะตาย
คำลำพองจ้องห้องและเล่นใหญ่ แล้วเคยคิดบ้างไหมว่าแฟนชีวิตหวานแท้จริงมันตอแล
ไม่อดัมหยุด
โคตรน้ำเน่าอ่ะ ปิดบังอยู่ใหญ่ว่าเธอเป็นเทพเช่นดังพวกเรา